สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง ขนมปังสังขยาชาไทย ส่วนผสมขนมปังมีดังนี้นะคะ แป้งขนมปัง เราใช้ตราหงขาวนะคะ หรือว่าตราห่าน แป้งสาลีสำหรับทำซาลาเปา ใช้บัวแดงหรือว่าแป้งกิเลนเหลืองก็ได้นะคะ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ ยีสต์ เกลือ นมข้นจืด น้ำเปล่า เราใช้น้ำเย็น และเนยสดค่ะ เรามาเริ่มทำส่วนผสมแรกเลยนะคะ แป้งสองชนิดรวมกัน จากนั้นร่อน ให้เข้ากัน ต่อไปเราจะ ใส่ยีสต์เคล้าให้ทั่วนะคะ การเคล้าแป้งกับเม็ดยีสต์เพื่อให้แป้งปิดเม็ดยีสต์ จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปในส่วนผสมแป้งเคล้าให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ของที่เป็นของแห้งเราสามารถใส่รวมกันได้นะคะ แต่ว่าการใส่เกลือจะต้องไม่ให้สัมผัสกับยีสต์โดยตรงเป็นข้อสำคัญนะคะ จากนั้นนำส่วนผสมที่เป็นของเหลวรวมกันนะคะ มีไข่ นมข้นจืด น้ำเย็น สาเหตุที่เราต้องใช้น้ำเย็นเนื่องจากว่า ความร้อนที่อยู่ภายนอกนะคะ บ้านเราเป็นอากาศร้อน การนวดแป้งนะคะ ถ้าแป้งร้อนเกินไป จะทำให้ขนมปังขึ้นเร็ว จะได้ขนมปังที่มีลักษณะเนื้อหยาบ เพราะฉะนั้นเราควรใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำผสมน้ำแข็ง เราจะนำส่วนผสมไปนวดในเครื่องสองแขนค่ะ เทแป้งลงในอ่างผสม เปิดเครื่องแล้วใส่ของเหลวลงไป เราจะรอจนกว่าส่วนผสมจับเป็นก้อนถึงจะใส่ไขมันลงไปนะคะ ไขมันในที่นี้เราใช้เนยสดนะคะ เนื่องจากว่าจะทำให้ขนมของเราเนี่ยมีรสชาติดี มีความนุ่มหอมแล้วก็อร่อยค่ะ เมื่อส่วนผสมจับเป็นก้อน เราจะใส่เนยสดลงไป จากนั้นเราจะเปิดเครื่อง และนวดต่อไปเป็นเวลา ยี่สิบ นาที สำหรับขนมปังในวันนี้เป็นขนมปังขั้นตอนเดียวนะคะ ถ้าขนมปังสองขั้นตอนเราจะใช้วิธีทำสปองโดค่ะนะคะ สปองก็จะมีส่วนผสมของแป้งน้ำแล้วก็ยีสต์นะคะ เราจะหมักส่วนสปองให้ขึ้นฟูก่อน หลังจากนั้นเราจะมาผสมกับส่วนที่เป็นโดนะคะ อันนี้เรียกว่าขนมปังสองขั้นตอนนะคะ สำหรับขนมปังขั้นตอนเดียวในวันนี้เราจะไม่ได้ใส่สารเสริมคุณภาพนะคะ เนื่องจากว่าเรามีเวลามากพอที่จะสามารถทำให้การหมักขึ้นฟูได้ดีนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้สารเสริมมาช่วยเลย เมื่อครบเวลา ยี่สิบ นาที แป้งที่ได้ก็จะมีลักษณะร่อนออกจากอ่างผสม เราจะนำแป้งมาเทสดู และนำไปทำรูปทรงต่างๆค่ะเราจะเก็บแป้งให้หน้าเรียบเนียน ลักษณะแป้งที่ได้จะเรียบเนียน จะพักไว้ สิบ นาที เมื่อพักแป้งครบเวลา สิบ นาที เราก็จะแบ่งแป้งเป็นก้อนละ สามสิบ กรัมคลึงใส่พิมพ์ถ้วยจีบนะคะ ใช้ไขมันทาให้ทั่ว เราสามารถที่จะใช้นวลแป้งช่วยแป้งนิ่มเกินไป แต่ถ้าส่วนผสมแป้งไม่ติดมือไม่จำเป็นจะต้องใช้แป้งนวลค่ะ เมื่อเราแบ่งก้อนโดก้อนละสามสิบกรัมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำใส่พิมพ์ หลังจากที่เราเอาขนมปังใส่พิมพ์ก้นจีบเรียบร้อยแล้ว เราจะหมักแป้งเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที จากนั้นก็จะทาด้วยไข่ทั้งฟอง และนำเข้าเตาอบ ครูก็พร้อมที่จะหมักขนมปังนะคะ จะต้องใช้ พลาสติกคลุมเหมือนเดิมนะคะ แล้วเหน็บให้ครบทุกด้าน เมื่อเราหมักขนมปังอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำส่วนผสมของสังขยาชาไทยกัน ส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ นมข้นจืด กะทิ น้ำตาลทราย ชาแดงนะคะที่มีความเข้มข้น ไข่ไก่ แป้งข้าวโพด เกลือเล็กน้อย เราเริ่มจาก ตอกไข่ คนด้วยตะกร้อมือให้เข้า แบ่งน้ำตาลทรายมาผสมกับแป้ง แบ่งน้ำตาลมาผสมกับแป้ง คนให้เข้ากัน ใส่นมข้นจืด คนแป้งให้เข้ากัน เราใส่น้ำตาลทรายเพื่อไม่ให้แป้งจับตัวเป็นก้อน ใส่น้ำตาลทรายลงไป คนให้เข้ากัน ผสมที่เหลือทั้งหมด กรองด้วยกระชอน ใส่ในกระทะทอง นำไปตั้งไฟ เราจะคนจนส่วนผสมสังขยาข้น ไม่เป็นเม็ด ตอนนี้จะได้ความหอมจากชา เป็นชาไทยหอมมากเลยนะคะ ในการทำสังขยาเราจะใช้ไฟปานกลาง คนส่วนผสมจากด้านนอกเข้าหากลางกระทะ แล้วคนจากกลางออกด้านนอก เพื่อให้ส่วนผสมสุกทั่ว แป้งก็จะเริ่มข้น และเกาะตัวกัน แต่ต้องคอยระวังอย่าให้ไหม้ ส่วนผสมที่ได้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีลักษณะเป็นรอยตะกร้อนะคะ สำหรับสังขยาชาไทยสูตรนี้ ครูใช้สูตรสังขยานมสด โดยที่เราตัดส่วนผสมของน้ำใบเตยออก แล้วใช้น้ำชาแทนก็จะได้ลักษณะสีสวย จากที่เราได้หมักแป้ง จนขึ้นอีกเท่าตัว เราก็จะทาด้วยไข่ทั้งฟอง ก่อนอบ จะอบด้วยไฟ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์จนกระทั่งขนมปังสุกทั่ว แล้วนำออกมาบรรจุด้วยไส้ของชาไทย เราก็จะทาไข่ทั้งฟองให้ทั่ว เราจะใช้ไข่ทั้งฟองผสมน้ำ ตีให้เข้ากันแล้วก็กรอง เพื่อไม่ให้เยื่อเมือกของไข่เนี่ย มาติดอยู่ที่หน้าของขนมปัง ก็จะได้ผิวที่เรียบเนียน จากนั้นเราก็จะนำเข้าอบเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อทาไข่เสร็จเราก็จะนำเข้าเตาอบ เราจะวางขนมที่ด้านล่างก่อนนะคะ อบเป็นเวลา ยี่สิบ นาที เมื่อเราอบครบเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็จะเอาขนมปังออกจากเตาอบ อันนี้ครูจะเปิดไฟบนด้านเดียวนะคะ การอบขนมปังที่มีถ้วยรองนะคะ เราจะอบด้านล่างให้นานเพื่อให้ก้นของขนมปังสุกทั่ว หลังจากนั้นถ้าหน้าไม่เหลืองเราถึงจะนำขึ้นไฟบน แต่ถ้าหน้าเหลืองไม่จำเป็นที่จะต้องเอาขึ้นไฟบนนะคะ วางไว้ชั้นล่างอย่างเดียวก็พอ เมื่อเราพักขนมปังให้เย็น เราก็จะนำ เอ่อ มา บรรจุด้วยไส้ชาไทย ถ้าสังเกตนะคะ ก้นจะต้องมีความสุกเหลืองนะคะ อันนี้ขนมปังมีความนิ่มมากเลยนะคะ เราไม่ได้ใส่สารเสริมคุณภาพ แต่เราใช้ระยะเวลาในการหมักให้นานขึ้นค่ะ แต่ในเวลาที่ครูสอน สามชั่วโมงนะคะ ครูจำเป็นที่จะต้องใช้สารเสริมคุณภาพ เพื่อย่นเวลาในการหมัก หลังจากที่ขนมปังของเราได้อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักขนมปังให้เย็น ต่อจากนั้นเราก็จะใช้สังขยาชาไทยที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่ถุงบีบ เราตักสังขยาชาไทยนะคะ ใส่ถุงบีบ จากนั้นก็ตัดปลายเล็กน้อยนะคะ ครูก็จะใช้ไม้แหลมนะคะใช้ด้านป้านนะคะเจาะที่ส่วนหน้าของขนมปังนะคะ แล้ววนนะคะ นักศึกษาอาจจะใช้ตะเกียบก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้สังขยาบีบลงไปนะคะนักศึกษาอย่าอย่าเจาะรูให้ใหญ่เกินไปนะคะ จะทำให้เวลาเราบีบแล้วเนี่ยสังขยาจะออกมาเลอะเทอะไม่สวยนะคะ นะพอเราบีบพอประมาณนะคะ เราก็จะ ใส่กระทงนะคะเพื่อให้ สังขยา ขนมปังของเรานะคะอยู่ในรูปทรงที่สวยงาม นักศึกษาอาจจะใช้ตะเกียบนะคะ ใช้ตะเกียบเป็นตัวที่เจาะมันก็จะทำให้ช่องที่เราจะบีบลงไปมันกว้างขึ้นนะคะ คือขนมปังวันนี้นะคะมันน่ากินมาก ขอบอกเลยนะคะ แป้งนุ่มนะคะไส้ หวานมันอร่อยนะคะ วันนี้ครูไม่ผิดหวังเลยที่ทำขนมปังนะคะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่สารเสริมคุณภาพ แต่ว่าเวลาที่เรา อยู่ คือเราไม่เครียดกับเวลาเพราะฉะนั้นขนมปังที่ได้ก็จะ มีความฟู แล้วก็นุ่มนวลนะคะ อันนี้เราจะไม่เครียดเหมือนกับตอนที่เราสอนเลยเนาะ ทุกครั้งที่เราทำนะคะ เราจะแจก แจกคน นะลูกเราตอนแรกก็บอกว่าไม่กินเราเราไม่กินแต่กลับไปบ้านทีไรลูก <laughs> กิน กินไม่เหลือ ขนมปังสังขยาชาไทยของครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครูมีข้อเสนอแนะนิดนึงนะคะสำหรับการทำขนมปังที่เราแบ่งส่วนผสมครึ่งสูตรนะคะ ในส่วนของยีสต์นะคะให้นักศึกษาใส่ยีสต์มากกว่าครึ่งส่วนนะคะอย่างเช่นยีสต์สิบสี่กรัมนะคะถ้าเราแบ่งครึ่งเราใช้เจ็ดกรัมนักศึกษาอาจจะใส่ประมาณสิบกรัมนะคะเพื่อให้การขึ้นฟูดีมากยิ่งขึ้นค่ะ